น้องจ๋า มากินทุเรียนกับแม่มณีพาแซ่บจ้าพี่น้อง นี่พูนี่กะบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่ากะ คือมันอ้วน แต่มันสั้นน่ะทุกคน นี่ก็จะมี อันนี้คือปลายพู คือลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ แต่น่าจะแซ่บนะ ดูจ้ะ พูเขาแล้ว หอม หอมมาก น่าจะสุกเต็มที่แล้วอะ แต่ว่าไม่เละนะคะ ตัวนี้ยังไม่เละนะ มันคงสุกเต็มที่แล้วอะ อร่อย บ่รู้สิเว้าไว้จั่งใดพี่น้อง มันแซ่บ กินทุกวัน หลังเลิกงาน แล้วก็วันหยุด <laughs> เพราะว่าอะไร ก่อนไปทำงานมันไม่กล้ากินนะคะ กลัวมันมีกลิ่นติด เดี๋ยวให้ดูเม็ด เรียบร้อยทุกคน มากินทุเรียนกับแม่มณีพาแซ่บเลยจ้า